ยี่สิบเก้าธันวาปอปามาขายเหรียญ อี พี ที่ แปดสิบเจ็ด ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบ ทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านฮะเข้าสู่ช่องของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ พบกันวันนี้เป็นคลิปวิดีโอปอปามาขายเหรียญท่านผู้ชมฮะตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อี พี ที่ แปดสิบเจ็ด เตรียมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เตรียมบุกถึงศักราชใหม่กันแล้วท่านผู้ชมฮะวันนี้ปอปา ต้องการกระจายเหรียญออก เพราะว่าใกล้จะถึงวันหยุดงานกันแล้วท่านผู้ชมฮะเนาะใกล้ถึงวันหยุดงานละ ก็วันนี้มีทั้งเหรียญผลิตมากหาง่ายสไตล์ปอปามาขายท่านผู้ชมฮะนะเหรียญหายากก็ไม่ค่อยจะมีเหมือนเขานะเพราะปอปารับซื้อเหรียญแบบนี้เข้ามาหาเหรียญแบบนี้เข้ามาก็ประมาณนั้นเนาะโอเคฮะบางเหรียญบางรายการที่ที่ที่บางบางเหรียญเนี่ยปอปาก็เก็บสะสมไว้เองบ้างถึงเวลาที่ปอปาเป็นช่อง YouTube ปอปาก็ มีโอกาสปอปาก็จะแบ่งปันออกไปนะปอปาไม่ค่อยได้เก็บเหรียญนะท่านผู้ชมปอปา มีช่องมาขายเหรียญปอปาไม่ค่อยได้สะสมเนาะก็ประมาณนั้น อ่ะมีอะไรกันบ้างเรามาดูได้ละมั้งเนาะอ่ะโอเคท่านผู้ชมฮะ ด้านบนสุดฮะเหรียญละสองบาทห้าสิบ สภาพผ่านการใช้งานนะฮะสภาพ ผ่านการใช้งานมากๆดีกว่าเนาะสองบาทห้าสิบถ้าสวยขึ้นมาเดี๋ยวปอปาก็ ดันราคาอยู่แล้วแหละอ่ะแบบนี้สองบาทห้าสิบท่านผู้ชมฮะมีไม่กี่เหรียญเนี่ยอ่ะมีไม่กี่เหรียญเนาะ มีไม่กี่เหรียญฮะหนึ่งบาทเรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเนี่ยประมาณตรงเนี้ยมาจบตรงนี้แล้วที่ต่อมาท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญหนึ่งบาทเป็นเหรียญหนึ่งบาทอ่าที่ระลึกท่านผู้ชมฮะสภาพผ่านการใช้งานเอาไปเลยฮะ เหรียญละหกบาท เหรียญละหกบาทถ้าใครต้องการสภาพไม่ผ่านการใช้งานไลน์เข้ามาถามน้องแอดมินได้นะฮะนะ บางคนบางท่านอยากจะได้ของสวยนะฮะของสวยก็มีอ่ะของไม่ผ่านการใช้งานก็มีนะแต่ราคาก็จะสูงกว่านี้ต้องต้องเปรียบเทียบราคาให้เป็นนะฮะเปรียบเทียบราคาให้เป็นนะระหว่างของของผ่านการใช้งานกับไม่ผ่านนะฮะเนาะจะได้แบบ ซื้อขายกันแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าท่านผู้ชมฮะต่อมาท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันนะฮะเป็นเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑมีกันไม่กี่เหรียญนะ เหรียญละสามสิบบาทฮะท่านผู้ชมสามสิบบาทโอเคไหมฮะต่อมาต่อมาต่อมาก็จะเป็นเหรียญห้าบาทเรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเหรียญละสิบสี่บาทเรามีกันแค่สามเหรียญเท่านั้นเอง แล้วต่อมาท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญห้าบาทที่ลึกประมาณเนี้ยอ่ะวาระมีอยู่สาม สามสี่เหรียญเองท่านผู้ชมฮะเหรียญละสิบห้าบาทถ้าไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะก็ต้องโดนระดับยี่สิบห้า สามสิบนะ ก็น่าจะประมาณนั้น น่าจะประมาณนั้นต่อมาท่านผู้ชมฮะ ปอปาเห็นว่าปอปามีอยู่หลายเหรียญนะบางคนบางท่านอาจจะยังไม่ค่อยมีหรือบางคนบางท่านอาจจะไปจำหน่ายขายต่อฮะสำหรับเหรียญสองบาทหมุนเวียนท่านผู้ชมฮะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด คราวนี้แต่ละพศท่านผู้ชมฮะนะที่หลักๆที่ซื้อขายกันได้จริงๆตามตามตัวเนี้ยเหตุการณ์ของวงการเหรียญว่าเราก็จะขายปีห้าสิบกับห้าสิบเอ็ดแต่ ปอปาเห็นว่าปอปามีไว้หลายเหรียญฮะก็ก็แบ่งปันไปเลยนะ เผื่อใครลองรับรับได้นะสำหรับปีสี่แปดฮะผลิตน้อยกว่าปีสี่เก้า สี่แปดอ่ะปอปาขายให้เหรียญละสามบาท เหรียญละสามบาทนะ ปอปาเชื่อเลยว่า ปอปาลำพังปอปาเองนะหาพบเจอได้ยากกว่าปีสี่เก้านะไม่เชื่อลองลองดูได้นะฮะสี่แปดท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งานอ่ะ หน้าเหรียญก็สองบาทแล้วปอปาขายให้สามบาทนะ หรือสี่เก้าแน่นอนฮะเมื่อผลิตออกมาเยอะพบเจอได้ง่ายอ่ะปอปาขายให้เหรียญละสองบาทห้าสิบหน้าเหรียญก็สองบาทแล้ว นั่นหมายความว่าปีสี่แปดเนี่ยราคาสูงกว่าปีสี่เก้าเล็กน้อยจากช่องของปอปาขายออกโอเคไหมฮะเนาะก็ประมาณนั้นต่อมามาดูปีห้าสิบท่านผู้ชมฮะอ่ะก็เหรียญละสิบบาทนี้รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วแหละนะ เหรียญละสิบบาทโอเคไหมต่อมาท่านผู้ชมฮะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดฮะต่อมาท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามอ่ะสภาพผ่านการใช้งานคละสภาพแบบเนี้ยเอาใครอยากได้ปอปาให้ไปเลยเหรียญละหกบาทเอาดูสภาพก่อนนะฮะปอปาไม่ได้แตะไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยนะเหรียญละหกบาทเอาไปเลยถ้าสวยกว่านี้ก็เจ็ดบาทแปดบาทเก้าบาทสิบบาทปอปาย้ำเตือนเสมอว่าช่องปอปาขายของไม่ใช่ราคาเดิมนะฮะอ่ะเนี่ยสภาพไม่ผ่านการอ่าสภาพไม่ผ่านการล้างแบบเนี้ยอ่ะไม่ได้ขัดไม่ได้ถูท่านผู้ชมฮะ ใครอยากได้เหรียญละหกบาทเอาไปเลย ตรงเนี้ยท่านผู้ชมฮะมีกันอยู่สามเหรียญสำหรับเหรียญห้าบาทคุดผ่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเอ้ยมีอยู่สองเหรียญท่านผู้ชมฮะ มีอยู่สองเหรียญห้าบาทคุดผ่าเนี่ยผ่านใช้ราคาเท่าไหร่เนี่ย หกสิบบาทท่านผู้ชมฮะอ่ะมีอยู่สองเหรียญนะเหรียญละหกสิบบาท โอเคไหมหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะมาถึงรายการที่ใครหลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดีเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันวันนี้นะจะนานแค่ไหนปะปาไม่มั่นใจนะเพราะความนิยมเนี่ยมีสนุกแล้วก็มีอิ่มตัวสำหรับเหรียญที่ไม่ได้ผลิตออกมาเป็นเหรียญผลิตน้อยที่สุด นี่คือเหรียญสิบบาทหมุนเวียนท่านผู้ชมฮะที่ได้รับความนิยมที่ได้รับความนิยมใครเคยจำได้ปะปาเคยจัดไว้แปดอันดับใช่ไหมฮะ แปดอันดับเก้าอันดับก็มีปี ถ้าตัดปีสามหนึ่งออกไปก็จะเหลือปีสี่หนึ่ง สี่สอง สามสี่ สี่สาม ห้าสาม สี่สี่ ห้าสี่ สี่ศูนย์รู้สึกจะประมาณแปดอันดับที่ปะปาสภาพผ่านการใช้งานปะปาขายออกไปในราคาชุดละสามร้อยห้า สิบ วันนี้ปอปาขอปรับโครงสร้างงานนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะปอปามีอยู่สองชุดนะท่านผู้ชม นะตัดปีสามหนึ่งออกไปกับสามสามออกไปเพราะปอปาคงจะหาสามหนึ่งมาใส่ลำบากปอปาอยากจะแบ่งปันที่พอเราพบเจอกันได้อยู่ ลำพังปีสี่หนึ่งเราก็หากันยากแล้วนี่คือเหรียญสิบบาทหมุนเวียนทุกปีพศมาวางอยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมแล้วฮะนะสิบบาทหมุนเวียนสภาพผ่านการใช้งานฮะเริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบสองข้ามสามสิบสามก็จะเป็นสามสอง สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า จนปีพศสุดท้ายปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ปอปามีให้สองชุดท่านผู้ชมฮะนะ ลองไปเปรียบเทียบลองไปคำนวณดูท่านผู้ชมนะปอปาบอกว่าไม่แพงเลยฮะลำพังแปดอันดับตรงนั้นปอปาขายสามร้อยห้าสิบสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้วันนี้ครบทุกปีพศปอปาขายออกชุดละหกร้อยบาทนะหกร้อยบาท ไม่รวมเหมานะท่านผู้ชมฮะเพราะว่ากว่าจะหามาครบทุกปีพศก็ถือว่ายากพอสมควรปอปาไม่เคยกังวลเรื่องหาเหรียญเข้ามาทำเป็นชุดนะท่านผู้ชม พูดถึงเหรียญที่หาง่ายที่ปอปาจัดไปไม่ว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทห้าบาท ก็คือไปหนักตรงที่เราไปไปไปเอาเหรียญมาจัดท่านผู้ชมฮะนะ ไอหามาเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงแล้วเหวี่ยงได้ท่านผู้ชมแต่กว่าเราจะมาวางมาจัดมาเช็คว่าเหรียญไหนพอจะได้ทำชุดเหรียญเพราะเหรียญเขามีความใหม่เก่าไม่เท่ากันนะฉะนั้นมันจะยากอยู่ตรงที่เรามาจัดพศลงท่านผู้ชมฮะนะก็ประมาณนั้นเนาะ สำหรับเหรียญสิบบาทครบทุกปีพศท่านผู้ชมสิบบาทหมุนเวียนนะ แปดอันดับเราเคยขายกันไปสามร้อยห้าสิบวันนี้มีทุกปีพศก็คือประมาณสักยี่สิบแปดอันดับท่านผู้ชมฮะนะยี่สิบแปดพศ ครบเลยฮะท่านผู้ชมฮะชุดละหกร้อยบาทก็เท่ากับว่าเหลืออีกแปดพศอ่าเหลืออยู่อีกยี่สิบเหรียญก็คือหน้าเหรียญก็สองร้อยละตรงนั้นน่ะก็ปอปาขอบวกท่านผู้ชมฮะนะก็ลองไปบวกลบคูณหารดูนะใครคิดว่าราคานี้ยังซื้อไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะฮะนะปอปาขอมาจัดให้ครบทุกปีพศก่อนเพราะว่าปอปาเคยจัดหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทมาแล้วนะ โอเคนะฮะอันนี้เรามาถึงสิบบาทกันละเนาะครบ <coughs> ครบทุกปีพศชุดละหกร้อยบาท <coughs> โทษทีท่านผู้ชมสภาพผ่านการใช้งานนะฮะ สภาพผ่านการใช้งานเอามีกันอยู่สองชุดนะสำหรับคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายท่านผู้ชมเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบฮะที่เราซื้อขายกันได้สภาพเหรียญประมาณป่านนี้นะฮะ ประมาณป่านนี้ อ่ะใครอยากได้เหรียญละยี่สิบบาทนะก็เหมือนที่เราเคยซื้อขายกันนั่นแหละแตกต่างแค่สองแถวสองชุดบนเท่านั้นเองเนาะเหรียญละยี่สิบบาท เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะคละสภาพท่านผู้ชมฮะคละสภาพเหรียญอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นักแต่ก็ไม่ถึงกับว่าขี้เหร่นักนะสำหรับราคายี่สิบบาทโอเคเนาะ หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาดูฮะนี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ดีเนื้อดีบุกรัชกาลที่แปด ไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมฮะว่า จะไม่มีความนิยม สักเท่าไหร่เนาะไม่มีความนิยมสักเท่าไหร่นะก็เป็นเรื่องธรรมดาอ่ะ ใครอยากได้ฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าเหรียญร้อยเมื่อวานนี้สี่เหรียญร้อย ท่านผู้ชมต้องเข้าใจประปานะประปาใช่ไหมจะไม่ใช่มาขายราคานี้ตลอดนะฮะนี่คือเป็นราคาที่ต่ำสุดเหรียญไม่สวยที่มีนักสะสมบางคนบางท่านเนี่ยขอขายในราคาสิบบาทบ้างอะไรบ้างขอติดมากับเหรียญแจ่มๆท่านผู้ชมฮะให้ผมเท่าไหร่ก็เอาเพราะได้ค่าจัดส่งเนี่ยปะป่าก็ นะเอามาแบ่งปันในราคาต่ำไปเนาะราคาต่ำๆกันไปเลยห้า ห้าเหรียญร้อยนะเขาไม่ค่อยสวยท่านผู้ชมฮะก็ประมาณแบบนี้อ่ะเนี่ยดูเอานะฮะ แน่นอนฮะ ทุกอย่างก็อยู่ที่ คุณภาพของสินค้าเนาะห้าเหรียญร้อยถ้าเป็นสวยๆเลยก็คงขายไม่ได้ท่านผู้ชมนะฮะอ่ะหรือจะมาดูสวยขึ้นมาอีกนิดนึง สามเหรียญร้อย โอเคไหมฮะหลังจากนั้น สองเหรียญร้อยอ่ะสองเหรียญร้อย หนึ่งสองสามสี่ท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์คู่กับห้าสิบสตางค์รูปแบบพระเศียรเล็กรัชกาลที่แปดนะซึ่งมีเป็นเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะ นะโอเคไหมฮะ ใครอยากได้